ลุงนินพาเที่ยวตลาดเช้าค่ะ เป็นตลาดนัด เดินไปเดินมาก็หิวข้าว ก็เลยเข้ามาที่ร้านโหน่งชะชะชา <laughs> ได้ของเยอะเลย อะไรจ้ะ ข้าวหมูแดงกันค่ะ ลุงนินไปเอายาให้ ลืมยาไว้ สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้ตื่นเช้าเลย แล้วก็ลุงนินพามาเที่ยวตลาดนัดเช้า อากาศก็ยังเย็นๆอยู่เลยนะ หิวข้าวก็เลยมา แวะทานไอ้ตรงโหน่งชะชะช่าค่ะ ยังหนาวอยู่เลยนะอำเภอพร้าว เมื่อเช้าออกจากบ้านมา 16 องศา ตอนนี้ลุงนินไปเอายาให้ ลืมเอายาลงมา จะกินข้าวแล้วลืมยาค่ะ ตอนนี้พี่เมย์อยู่ตลาดนัด ตลาดนัดอำเภอพร้าว บรรยากาศข้างนอก รอลุงนินแป๊บหนึ่งลุงนินไปเอายาให้ ตรงนี้ที่เห็นก็จะเป็นตลาดนัดอะค่ะ จะอยู่หน้าอำเภอเนาะ จะเป็นตลาดนัดเช้า เมื่อเช้าเราตื่นมาเราก็ไปทำบุญเช้ากันค่ะ ไปทำบุญแล้วก็ลุงนินก็พามาเดินเล่นตลาดนัด เดี๋ยวทานข้าวด้วยกันนะ พี่เมย์กับลุงนินทาน ข้าวหมูแดง ข้าวหมูแดงค่ะ น้ำซุปกำลังขึ้นร้อนกรุ่นเลย เดี๋ยวเรานั่งรอลุงนินแป๊บนึง ทานข้าวเช้ากันยังคะ อยู่กับพี่เมย์11 คนเนาะตอนนี้ นู่นเป็นบรรยากาศตลาดนัดค่ะ ตลาดนัดปิดไปตั้งนานนะ เพิ่งจะมาเปิดเมื่อเร็วๆนี้เอง พ่อค้าแม่ค้าก็มากันเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าคนซื้อยังไม่มา คนซื้อเขาจะมากันประมาณบ่ายๆ แม่ค้าเขาก็ทำก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้าง ร้านโหน่งชะชะช่า เดี๋ยวลุงนินมาละ นั่งรอลุงนินอยู่ นั่นไงลุงนินมาแล้ว ยังหนาวอยู่เลยนะ ลุงนินยังใส่หมวกอยู่เลยปะ มาแล้ว มาแล้วลุงนินมาแล้ว นี่ เสี้ยนหมากคนป่วย ยาเม วัยรุ่นต้องพกยาค่ะ <laughs> ฮะ โอเค เมไลฟ์สดนะ โอเค เดี๋ยวขอพี่เมย์ทานข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะ